สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ My Name is Khumsup Channel นะครับ แล้ววันนี้เราก็จะย้ายประเทศไปที่ประเทศญี่ปุ่นกันบ้างนะ ก็คือทำข้าวหน้าเนื้อครับผม ไอตัวข้าวหน้าเนื้อเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นเนื้อสไลด์นะครับ แต่จริงๆแล้วข้าวหน้าเนื้อจะใช้ส่วนไหนก็ได้นะ แต่ว่าด้วยสูตรทั่วไปแล้วอ่ะเขาก็จะใช้เป็นเนื้อสไลด์แล้วก็ใช้สูตรทั่วไปเนี่ยในการปรุงน้ำของมันนะครับ แชมป์ก็จะมีสูตรประจำของแชมป์อยู่นะ ซึ่งครั้งนี้ในวันนี้ฉันจะทำสูตรประจำของแชมป์นี่แหละ แล้วก็จะมีอีกสูตรหนึ่งซึ่งแชมป์กำลังทดลองทำอยู่นะครับ ก็คือจะเป็นสูตรที่ใช้ น้ำซอสที่แชมป์ไว้ทำสเต็กครับมันจะเป็นซอสอารมณ์ซอส balsamic ที่แชมป์คิดค้นขึ้นมาเองนะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องปรุงนะครับ ง่ายมากๆก็จะมีฮอนดาชิหรือผงปลาคาซึโอะครับ เป็นผงน้ำซุปน้ำสต๊อกของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็จะมี น้ำตาลนี่จะมีน้ำตาล แล้วก็3อย่าง นี่ โชยุมิรินสาเก บางสูตรอ่ะเขาจะไม่ใส่มิริน บางสูตรก็ไม่ใส่สาเก มันแล้วแต่รสชาติ ของสูตรนั้นๆนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือจะต้องมีโชยุ มีน้ำตาล แล้วก็มิรินกับสาเกก็แล้วแต่ แต่สูตรของแชมป์อ่ะแชมป์จะใส่ทั้งคู่เลย นะครับ อัตราส่วนเนี่ย ถ้าเป็นเนื้อ 200 กรัม ก็จะเป็นโชยุ 2 มิรินสาเกน้ำตาลอย่างละ1ครับ แล้วก็น้ำอีก 100 มิลลิลิตร แค่นั้นเลย แล้วเราก็จะได้ตัวน้ำซุป ของเนื้อข้าวหน้าเนื้อนะครับ เนื้อที่ใช้ก็จะเป็นเนื้อสไลด์บาง ต่างประเทศเขาจะมีแบบขายเป็นแพ็คอย่างนี้เลยอะซึ่งมันสะดวกมากๆในการทำข้าวหน้าเนื้อแบบที่เป็นเนื้อสไลด์นะครับ นี่สิ่งที่ขาดไม่ได้คือหัวหอม หลายๆสูตรอะนอกจากไอ้มิรินกับสาเกที่แตกต่างกันไปแล้วก็จะมีขั้นตอนในการใส่เครื่องแบบปรุงรสพวกนี้อีกนิดหน่อย ซึ่งของแชมป์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่แชมป์ ลองทำมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนอีกสูตรหนึ่งเนี่ยสูตรน้ำซอสที่เป็น น้ำซอสสเต็กเนี่ยมันจะมี อัตราส่วนที่เหมือนข้าวหน้าเนื้อผสมอยู่ในนี้อยู่แล้ว ฉันก็เลยจะเอามาทำแล้วก็ทดลองทำเป็นซอสตัวเองอยู่นะครับอันนี้แล้วก็ไปเริ่มทำกันเลยมันง่ายมากๆที่จะทำ นะฮะ ค่อนข้างที่จะสะดวกแล้วก็ ง่ายมากๆด้วย แต่ว่าทำให้รสชาติมันเข้มข้นหรือลงตัวได้เนี่ยมันก็จำว่ามันก็ แล้วแต่รสของแต่ละคนนะบางคนชอบหวานบางคนไม่ชอบหวาน อะไรอย่างเงี้ยครับ นี่แล้วก็จะเป็นเลือกเนื้อที่เป็นมันเยอะๆหน่อย นี่ แล้วก็ อันนี้มันมี400กรัมฉันก็จะเลือกมาครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ใช้ประมาณเนื้อ300กรัมครับ เพราะว่าอีก100กรัมเนี่ยฉันจะไว้ใช้ กับซอสอีกอันหนึ่งครับผม เราก็จะเอาเนื้อเนี่ย มาหั่นนิดหน่อยนะ ต่อมานะ เสร็จแล้ว เราก็จะมาทำตัวน้ำเนื้อนะครับ ทีนี้ โดยทั่วไปฉันจะมีไขมันเนื้อด้วย ซื้อเนื้อสเต็กแล้วก็ตัดมันออก แล้วก็เอามันมาใส่ให้มันเป็นน้ำมันเนื้อนะครับ ครั้งนี้ฉันก็จะเอาน้ำมันเนื้อครับ กับน้ำมันพืชผสมกันนิดหน่อยที่จริง ถ้ามีน้ำมันเนื้อใช้น้ำมันเนื้อเลยจะยิ่งแบบ ความอร่อยจะยิ่งมากเข้าไปอีก แต่นี้คือน้ำมันเนื้อ ฉันมีอยู่นิดนึง ฉันก็เลยใส่น้ำมันพืชลงไปผสมนะครับ แต่จริงๆแล้วฉันจะใช้น้ำมันเนื้อ ทั้งดุ้นเลย เพราะว่าเราทำข้าวหน้าเนื้อใช้น้ำมันเนื้อจะอร่อย นะฮะ ตอนนี้เราก็เอา หัวหอมลงไปผัดก่อนนะครับ หัวหอมที่เราหั่นแล้วเราก็จะมา ผัดนิดนึง แล้วก็ โรยเกลือนิดเดียวครับ ไม่เยอะ ให้มันแบบมีรสชาติที่หอมผัดนิดเดียวครับ สำหรับแชมป์แชมป์ทำจนมันเป็นเมนูเรียบง่ายของแชมป์แล้วถ้าวันไหนไม่มีอะไรจะกินอ่ะ แชมป์ก็จะผัดข้าวหน้าเนื้อเนี่ยแหละครับกิน แล้วก็ผัดต่อไปอีกหน่อยครับ ให้มันเป็นคาราเมลไลซ์เพื่อดึงความหวานของหอมออกมาครับผม แล้วก็พอมันเริ่มสลดนิดนึงเราก็เริ่มเอาออกก่อนครับ เอาไปพักก่อน ต่อไปก็ทำน้ำปรุงครับ เราก็ใช้น้ำประมาณ100มิลลิลิตรครับ แล้วเราก็ใส่ ผงปลาคาซึโอะครับ ประมาณ1ช้อนชา หรือครึ่งช้อนชาครับ ถ้าใครมีสาหร่ายคอมบุก็จะยิ่งอร่อยนะ ก็ใส่ ตอนนี้นะครับเราก็ใส่มิรินสาเกอย่างละ1ช้อนครับผม1ช้อนโต๊ะนะ นี่ครับ แล้วเราก็ต้มให้มันเดือด ให้แอลกอฮอล์ของมิรินกับสาเกเนี่ยเขาระเหยออกไป ก็จะเหลือแต่ความหวานของตัวแอลกอฮอล์นะฮะ แล้วก็ต้มไปก่อน แล้วก็ใส่น้ำตาลไปอีก1ช้อนโต๊ะครับ พอมันเดือดพอประมาณแล้วเราก็ใส่โชยุครับ ที่ต้องใส่โชยุทีหลัง เพราะว่าตัวโชยุเนี่ย ถ้าเราใส่ไปตั้งแต่แรกแล้วโดนความร้อนอ่ะ ตัวโชยุจะ เริ่มเสียรสชาติมันไปครับผม นะ ก็ใส่2ช้อนครับ ในตอนนี้ก่อนนะครับยังจะใส่2ช้อน แล้วฉันก็จะใส่เนื้อลงไปครับ เนื้อของเรา นี่ ใส่ไปก่อนครับ ถ้าเป็นเนื้อสไลด์เนี่ยมันจะยิ่งนุ่ม เลือกที่มันเป็นมันแทรกเยอะๆครับ เพราะว่าถ้าไม่มีมันเลยอ่ะมันจะแห้งและแข็งกระด้างมากๆ เราก็เลือกที่เป็นเนื้อ ติดมันนะครับ โดยสูตรทั่วไปอ่ะเขาก็จะทำอย่างเงี้ยแล้วก็ปล่อยให้เนื้อสุกไปเลย แต่ของแชมป์อ่ะจะมีอีกขั้นตอนหนึ่งครับ นี่น้ำมันเนื้อกับน้ำในตัวเนื้อก็จะออกมาอยู่กับ ตัวน้ำมันนะครับ น้ำซุป พอ ของแชมป์เนี่ยขั้นตอนเนี่ยของแชมป์จะต่างกันตรงอื่นตรงที่พอมันเริ่มสุกเนี่ยแชมป์ก็จะยกออก ยกมาพักไว้ก่อนครับ อาจจะเอาออกไม่หมดนะครับ เพราะว่ามันเป็นชิ้นแตกเล็กน้อยแล้วก็ออกมาไว้ประมาณหนึ่ง แล้วเราก็ใส่หัวหอมลงไปครับผมจังหวะนี้ เพื่อเป็นความหวาน เราก็จะตุ๋นหัวหอมให้มันใสเลยครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ได้รับกลิ่นฉุนของหอม แต่ได้รับความหวานไปแทน ยิ่งต้มก็ยิ่งหวานครับ ต้มทิ้งไว้เลย รสชาติจะเริ่มเข้าที่ตอนหัวหอมมันเริ่มเปื่อยนะครับ หอมหวาน ถ้าใครลองชิมแล้วมันมีแต่หวานไปอยากได้โชยุเพิ่ม จะเติมหลังจากนี้ครับ อีกอันนึงที่เป็นอาวุธลับก็คือนี่ครับ เห็นไหมอ่ะ มันคือขิงป่นนั่นเอง เพราะว่าเพื่อลดกลิ่นคาวของเนื้อนะครับยังก็จะใส่ลงไป ตอนหนึ่ง มันเป็นเพียวเล่นะครับที่ฉันใช้ประจำนั่นเอง ก็จะได้กลิ่นมากลบคาวเนื้ออีกที นะครับ พอถึงจังหวะนี้ฉันก็จะเติมโชยุอีกนิดนึงครับ เพราะว่าอย่างที่บอกโชยุใส่ไปแล้วโดนความร้อนนานๆรสชาติจะ drop ครับ บางคนก็อาจจะไม่เพิ่มไม่เติมนะ เพราะว่าชอบหวานๆอยู่แล้ว แต่ฉันก็จะเติมอีกหน่อย พอได้ที่แล้วนะครับ เนี่ยพอเริ่มหอมเริ่มใสตามที่เราต้องการแล้วเนี่ย เราก็ใส่เนื้อ ลงไป อีกครั้งหนึ่ง นี่ อันนี้เราก็เอาให้มันสุกเลยครับ ใครชอบสุกมากสุกน้อย ก็ได้เลยเนี่ย แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ เราใส่ไปตุ๋นเพิ่มนิดเดียว แต่อย่าให้สุกนานนะ เพราะว่ามันเป็นเนื้อสไลด์ เนื้อยิ่งโดนความร้อนจนสุกเกินไปเนี่ย มันจะเหนียวและแข็งครับผม แล้วก็ใส่ลงไปให้พอสุกนิดเดียวแล้วเราก็ เอาขึ้นได้เลย หลังจากนี้ แล้วก็ใส่แบ่งถ้วยนะครับ เราก็ต่อไข่ ไข่ออนเซ็นที่ฉันทำไว้นะครับ ว้าวไหล นี่ แล้วก็จะได้เป็น ข้าวหน้าเนื้อเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปกินข้างบนกันพอดีเพื่อนเขาลงมานะ พอดีข้างล่างเนี่ยมีกลุ่มเพื่อนเขามาทำงาน กับเพื่อนที่หอ แล้วเขาจะใช้ตรงนั้นกัน เราก็เลยขึ้นมาตรงนี้กันจะได้ไม่รบกวนเขานะ จริงๆมันจะมี พริกเจ็ดสีด้วยนะ เหยาะลงไป แต่พอดีฉันไม่ได้ซื้อไว้นะครับ นี่เราก็เจาะไข่แดง แล้วก็ เนื้อ นี่ครับ หวาน หอม ถ้าใครอยากได้รสที่แบบ เข้มข้นกว่านี้นะครับ อาจจะลดน้ำเหลือ 50 มิลลิลิตรก็ได้นะ ของแชมป์อยากจะชอบกินรสประมาณนี้ กินเอากลิ่นครับ แล้วก็ ให้ไม่เค็มมากจนเกินไป แล้วยิ่งเป็นเนื้อสไลด์อย่างเงี้ยมันทำให้กินง่ายแล้วก็มีมันตรงแทรกๆอย่างเงี้ยอร่อย ถ้าอยากได้รสเผ็ดก็ใส่พริกเจ็ดสีครับแบบที่อยู่ในร้านอาหารญี่ปุ่นนะ ใครทำแล้วรู้สึกว่ากลิ่นเนื้อมันไม่ค่อยโอเคหรือว่า เนื้อยังไม่ดีอาจจะต้องลองเปลี่ยนเนื้อดูหรือว่าใช้น้ำมันเนื้อไขมันเนื้อครับไขมันวัว จี่กระทะก่อนให้มันมี กลิ่นของไขมันออกมาจะช่วยเพิ่ม รสชาติของข้าวหน้าเนื้อได้เป็นอย่างดีเลย ตอนนี้นะครับอากาศคือร้อนมากๆร้อนถึงขนาดว่า กี่องศาเนี่ย เนี่ยครับ สภาพอากาศ 28 องศา 29 องศาในตอนกลางวันนะครับ คือร้อนแบบไม่ไหวอ่ะแล้วร้อนไปจนถึง4 ทุ่ม 5 ทุ่มด้วยครับคือที่เนี่ยพอฤดูร้อนแล้วพระอาทิตย์มันจะตกประมาณ3 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่มซึ่งทำให้ช่วงนั้นมีแดด แล้วก็ ตอนนี้ประมาณ4 โมงเนี่ยจะเป็นช่วงที่ร้อนที่สุดของวันเลยครับ พัดลมก็เอาไม่อยู่นะทุกวันนี้ บางคนก็หนีไปหลบอยู่ที่ส่วนกลางครับเพราะส่วนกลางเขามี air condition กับบางคนก็ไปเดินห้างอะไรพวกนี้ครับเพราะว่าข้างในบ้านตึกเขาเนี่ยจะเป็นตึกที่สร้างมาเพื่อเก็บอุณหภูมิความร้อนเพื่อประหยัดฮีเตอร์ แล้วก็ช่วยในเรื่องฤดูหนาวนะ ทำให้ฤดูร้อนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเก็บอุณหภูมิความร้อนได้ดีเกินไปหน่อย คือร้อนมากๆอาบน้ำกับเอาพัดลมจ่อหลายรอบก็ไม่ค่อยไหวครับต้องเอาน้ำแข็งมาตั้งหน้าพัดลมอ่ะยังพอค่อยยังชั่วเพราะว่าตึกเขาไม่มีเครื่องปรับอากาศในห้องนอนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ มาแบบเร็วๆมันที่จริงมันเป็นเมนูที่ทำเร็วมากๆง่ายมากๆข้าวหน้าเนื้อสิ่งสำคัญก็คือถ้าอยากให้รสชาติมันดีขึ้น ก็ใช้ไขมันเนื้อแล้วก็ ใช้ผงคาซึโอะครับหรือว่าเป็นสาหร่ายคอมบุก็ได้แต่ถ้าเอาง่ายๆก็คือแบบที่แชมป์ใช้ก็คือฮอนดาชิที่เป็นเมล็ดเม็ดผงๆเนี่ย แล้วก็ใส่เลยน้ำ อาจจะ100 มิลลิลิตรต่อเนื้อสัตว์200 กรัมประมาณนี้ครับ คือสูตรที่แชมป์ใช้เนี่ยจะเป็นสูตร ต่อเนื้อวัว200 กรัมก็จะมี น้ำ100 มิลลิลิตรหัวหอม1หัวเนื้อ200 กรัม โชยุ2 ช้อนโต๊ะครึ่ง มิรินสาเกน้ำตาลอย่างละ1ช้อนโต๊ะครับผมแล้วก็ ที่สำคัญก็คือขิงบดขิงป่น puree อย่างเงี้ย ประมาณถ้าใครมีเป็นหลอดนะแบบหลอดวาซาบิอ่ะแบบหลอดยาสีฟันอ่ะก็ใช้ประมาณ1ข้อนิ้วตัวเองก็ได้ครับแต่ถ้าวัดไม่ได้ก็ใส่ประมาณนิดเดียวอ่ะประมาณนี้นะ นิดเดียวเลย มันช่วยลดกลิ่นคาวของเนื้อวัวได้ แล้วลองชิมน้ำดูตอน ขั้นตอนต้ม น้ำซอสนะครับ มันก็ ปรับ adapt ไปว่ารสชาติเราที่ต้องการเป็นยังไง แต่กลิ่นที่ได้คือกลิ่นของญี่ปุ่นเลย ความอร่อยของเนื้อขึ้นอยู่คุณภาพเนื้อที่เราเอามา ขึ้นอยู่กับคุณภาพเนื้อของเราแล้ว อันนี้คือสูตรที่แชมป์ ลองทำแล้วก็ใช้มานะครับ แต่มันจะถ้าเราได้ลองดูในเน็ตอ่ะมันจะมีหลายสูตรมากๆเลย บางสูตรก็ไม่ใช้มิริน บางสูตรก็ใช้มิริน อะไรเงี้ย ก็ลองทดลองดูกันไปแชมป์ก็ยังทดลองซอสของตัวเองอยู่นะ ซอสที่แชมป์ไว้จิ้มสเต็กเนี่ยแชมป์เคยมาลองผัดเป็นข้าวหน้าเนื้อดูก็ใช้ได้นะครับ ก็เลยช่วงนี้ก็เลยคิดค้นซอสอยู่ ทดลองไปเรื่อยๆ จับผิดจับถูกอยู่ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีฮะ ไว้เจอกันใหม่ คอนเทนต์ถัดไปนะฮะ บ๊ายบาย ร้อนมากๆ ขอไปตากพัดลมก่อน